สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่ฟางหายไปซะนานนะคะ วันนี้ฟางก็จะมาพร้อมกับการรีวิวต้นไม้ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าต้น Alocasia Silver Dragon นั่นเอง เอ่อ ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฟางหายไปกับการซื้อต้นไม้แล้วก็เลี้ยงต้นไม้วนไปค่ะ ไม่มีโอกาสได้อัดคลิปจริงจังสักที จนวันนี้รู้สึกว่าอยากจะแนะนำเจ้าต้นไม้ต้นนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันค่ะ เลยตั้งใจจะทำคลิปนี้ขึ้นมา จะบอกก่อนว่าก่อนที่ฟางจะตัดสินใจซื้อเจ้าต้นนี้เนี่ย ฟางเลื่อนดูในเพจในกลุ่ม Facebook อยู่นานมากก็ยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อค่ะ เพราะว่าเอ่อด้วยราคาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ค่ะ แต่สุดท้ายก็ได้มาจนได้ค่ะในราคา เจ็ดร้อย บาท ซึ่งฟอร์มที่ได้มาเนี่ยเหมือนจะยังโตไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความสวยของเขาเนี่ยก็ฉายแววให้เห็นแล้วค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าต้น Alocasia Silver Dragon กันเลยนะคะ เอ่อ ตามชื่อเขาเลยค่ะ เพราะว่าลักษณะของใบเขาเนี่ยคล้ายกับเกล็ดของมังกร แล้วก็พื้นใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเงินนะคะ ตัดกับเส้นใบที่เป็นสีเขียวเข้ม ส่วนใต้ใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอ่อน ซึ่งเป็นสีเดียวกับลำต้นของเขาเลยค่ะ ส่วนเส้นใต้ใบของเขานะคะ ก็จะมีสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ผิวสัมผัสของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับพลาสติกหนาๆ ไม่ค่อยเหมือนใบไม้ทั่วไปสักเท่าไหร่ แต่ก็มีความโดดเด่นสวยงามมากเลยค่ะ วัสดุปลูกของเขานะคะ ควรจะมีความโปร่ง สามารถเก็บความชื้นได้ เพราะว่า เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นนะคะ แต่ไม่ชอบ เอ่อ ความแฉะ การรดน้ำเนี่ยก็ควรรดน้ำอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่ค่ะ ส่วนเรื่องของแสงเนี่ย เจ้าต้น Alocasia Silver Dragon เนี่ยจะชอบที่ที่มีแสงสว่างค่อนข้างมากนะคะ แต่ไม่ควรโดนแดดจัดโดยตรงนะคะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็สามารถรับแดดอ่อนๆช่วงเช้าได้ค่ะ การขยายพันธุ์ของเขานะคะ ก็จะมีสองแบบด้วยกัน นั่นก็คือ เอ่อ แบบแรกนะคะ ก็คือการแยกหน่อออกจากต้นแม่ แล้วก็ส่วนแบบที่สองเนี่ยก็คือเมื่อเราเลี้ยงเขาไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาก็จะมีหน่อออกมาจากปลายรากนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าไข่นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถนำไข่เนี่ยไปเพาะขยายพันธุ์ได้ต่อค่ะ เอ่อ อนาคตข้างหน้าถ้าสมมติว่าเขาโตขึ้นเดี๋ยวฟางจะมาถ่ายคลิปการขยายพันธุ์ของ เอ่อ ต้นนี้นะคะ อ่า วันนี้ฟางก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ